รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิด
สนับสนุนโดย คอดี้พลัส ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอต้อนรับสู่ตัวแม่มาแล้ววันนี้ต้องสงบสงบหน่อย
ค่ะ ถูกวันนี้ต้องเรียบร้อยต้องสำรวมนิดนึงนะไม่ได้
จริง เพราะคนเราเวลาไหว้พระไหว้เจ้าฉันอธิษฐานเนี่ยขอให้ฉันไปถึงแบบว่าขอให้ฉันรวย
นิพพานอย่างนี้หรอ
ขอให้อ๋อนิพพานก็นิพพานเป็นคนเดียวยังไม่พร้อมจะนิพพานค่ะ
โอ๊ยไม่ใช่นี่เพื่อนฉันนิพพานนะ
ฮะ ก็ใช่ไง
โอ้
จะไปแต่นิพพานแต่โลกปัจจุบันฉันยังต้องไหว้พระไหว้เจ้าขอให้ฉันมีผัวขอให้ฉันรวยขอให้ฉันไม่ตกขอให้ฉัน
อย่าโลภอย่าโลภเดี๋ยวถ้าหล่อนมาเนี่ยเดี๋ยวเราปรึกษาหล่อนดูเพราะว่านางเดี๋ยวนี้นี่นุ่งขาวห่มขาวนะ
นางรุ่นโกนหัวบวชชี
ฉันรู้สินางชวนฉันบวชเนี่ยนะนั่งสมาธิตั้งแต่ฉันยังไม่มีลูก3 คนจนตอนนี้ฉันมีไป3ยังไม่ไปบวชกับนางเลย
ขอต้อนรับตัวแม่สายธรรมะฮะพี่กิ๊กมยุรินทร์ฮะ
มาแล้วค่ะตัวแม่
สวัสดีค่ะ
ดูคุณแม่ก็เชิด
นี่ผมจริงเหรอพี่กิ๊ก
มาแล้วค่ะ
นี่ไงเห็นไหมล่ะ
เขาจะหาว่าเราเป็นแม่ชี
นี่ผมจริงหรือวิก
เชิญเลยค่ะ
ผมจริงแล้วค่ะมดดำเริ่มยาวแล้ว
หรอเพราะครั้งที่แล้วเราเห็นพี่ใส่วิกมานานพอสมควร
ใช่ใช่อันนี้เริ่มยาวแล้วเริ่มได้
ขอกอดทีนึงนะคิดถึงมากเลยโอ
โอ้โ
ทำไม
๊ย
ห
ไม่ได้เจอกันเลยเจอกันก็ชวนนางชวนปฏิบัติธรรมตลอดเวลา
อ๋อเหรอ
โอ้ฉันก็ไม่ได้ปฏิบัติก็ไม่ค่อยได้เจอกับนางนั่งก่อนค่ะ
เหมือนกัน ยังไง
นี่เชื่อไหมว่าเห็นกิ๊กปฏิบัติธรรมมานานขนาดนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างที่ไหนอย่างไรว่ามา
ก็ยังเล่นละครเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเหรอเล่นตัวร้ายไหม
ก็ตัวร้ายด้วยตัวแม่ด้วย <laughs> เล่นทุกบทบาท
ไม่ใช่แล้วมันขัดกับ character นางมากๆชีวิตจริงนางไม่ใช่ตัวร้ายเลยคือชีวิตจริงนางเป็นคนดีแสนดีเป็นนางฟ้าแล้วไปเล่นเป็นตัวร้ายได้ยังไงฉันไม่เข้าใจ
ก็เขาจ้างไงตัวเอง
ก็คือมันสัมมาอาชีพ
โอ
ใช่ก็คือไม่ได้เป็นอาชีพที่ไปเบียดเบียนใครเนาะค่ะ
้ นี่ไงเห็นไหม
ใน
ประมาณนั้น
24 ชั่วโมง
ค่ะ
เขาเป็นคนเคยสอนมาดามคำหนึ่ง
เออ
แล้วมาดามใช้ด้วยนะ
เออ
พยายามจะทำได้ประมาณสัก 2% แล้ว
เออ
ให้คิดว่าเราต้องตายให้เตรียมตัวตายตลอดเวลาฉันบอกอุ้ยฉันเจอมายุรินครั้งแรกมายุรินมาสอนฉันเตรียมตัวตาย ทำไมฉันจะไม่อยากจะรีบตาย
โอ้
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อพี่กิ๊ก
เออ
ว่าตั้งแต่พี่กิ๊กเราไม่เข้าใจถ้าเรายังไม่เคยสูญเสีย
อะกิ๊กมะ
ใช่ไหมปรากฏว่าเราได้สูญเสียคุณย่าปุ๊บ
เออ เออ
ไอ้สิ่งเหล่านั้นคำพูดของเขากลับมาเลยว่า เตรียมตัวตายเตรียมตัวตายเตรียมตัวตายและต้องเตรียมตัวตาย
เออ ทำไมเราต้องเตรียมตัวด้วยกิ๊ก
ก็ตายแน่
ทำไมแล้วทำไมต้องรีบคิดว่าเราจะต้องตายล่ะ
ทุกคน กิ๊กอะไรมันก็ไม่แน่นอนเนอะในชีวิตของเราแต่เราทุกคนมีความตายเป็นของแน่นอนถูกไหม
เออ เออ
คือเราพอกิ๊กไปปฏิบัติธรรมนะคะต้องบอกว่าเราเจอสภาวะธรรมเรารู้เลยว่าเราตายทุกวินาที
อืม
เพราะโดยสภาวะธรรมชาติของกายและจิตน่ะมันเกิดและดับเกิดและดับอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีถามว่าดับคืออะไรก็คือเกิดแล้วหายเกิดแล้วหายทุกวินาทีไม่เคยมีวินาทีไหนเลยที่เหมือนเดิมจะเปรียบเทียบง่ายๆคือเราแก่ทุกวินาทีใช่
เออ
เราดูพวกเรา
ไหม
เออ
เราเจอกันครั้งแรกๆพวกเราตึงกันหมดเลย
เออ โอ้ยตอนเจอกันเด็กๆหน้าตึงๆมาก
พวกเราตึง ต่อให้พวกเราจะดึกดื่นเที่ยงคืนกันขนาด
ใช่
ลุยก็
ใช
ไหน
ถึงหมายถึงกั่น
เรายังไงหน้าก็ไม่เยิน
โอ้
ถูก
เราพร้อมที่จะไปทำงานหน้ากล้องได้เสมอ
ใช่
วันนี้ณบัดนาวเรากลับมาเจอกันอีกเรายังอยู่ในที่ที่เดิมอาชีพเดิมของพวกเรา
เออ เออ ค่ะ
แต่กายภาพเราเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ใช่แต่จริงๆต้องบอกว่าถ้ามันลงละเอียดไปกว่านั้นนะคะทุกวินาทีง่ายๆเลยผมเรายาวทุกวินาทีใช่ไหม
ถูก
อืม
เล็บยาวทุกวินาทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่ทุกวินาทีแต่การเปลี่ยนแปลงตามธรรมดาความเป็นจริงคือเปลี่ยนแล้วหายเปลี่ยนแล้วหายตลอดเวลาเพราะฉะนั้นชีวิตของเราค่ะกิ๊กขามันคือการเกิดแล้วตายทุกวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมตัวตาย
เออ อืม
ก่อนตายมันจะลำบากอย่างที่พี่เคยบอกมดดำใช่ไหมว่าจิตสุดท้ายพาไปเกิดถ้าจิตสุดท้ายตายด้วยความโลภโลภอยากได้ไปเป็นเปรตกลายไปเป็นเปรตเลยความดีที่ทำมาเอาไว้ก่อน
เออ เออ
ตายด้วยความโกรธลงไปเป็นสัตว์นรกตายด้วยความหลงกินเหล้าตายเทคยาตาย
ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ฆ่าตัวตายก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เราถึงเลยต้องเตรียมตัวก่อนตาย
ถูกต้องเตรียมตัวเพื่อให้จิตเนี่ยเสพแต่กุศลจิต เพื่อที่วันที่เราไปจะได้คิดถึงแต่บุญกุศลคิดถึงแต่ความสุขความสวยงามความดีที่เราเคยทำมานี่คือความสำคัญที่ต้องเตรียมตัวตายเตรียมตัวตายในที่นี้หมายถึงว่าต้องเตรียมว่าเราพร้อมจะตายตลอดเวลาทุกวินาทีเรามีโอกาสจะตายอยู่ๆน้ำท่วมมาสึนามิมาพัดเหมิบหายไปเลยแผ่นดิน
อ๋อ จริง โอ้
เห็นป่ะ
ไหวปุ๊บไปเลย
ไปเลยเพราะฉันกำลังจะบอกว่า ทุกคนมีโอกาสตาย
ตลอดเวลา
ต้องตายตลอดเวลา
ต้องตายตลอดเวลาแล้ว
แล้วเราจะคิดยังไงอยู่ดีอย่างพ้วกฉันให้ฉันมานั่งแช่งตัวเองตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันไม่ได้ไง
โอ โอ้ โอ้
ก็ไม่ได้แช่งตัวเองนะมดดำแต่พี่หมายถึงว่าทุกวินาทีที่เรายังมีชีวิตอยู่ให้เราบอกตัวเองว่าวันนี้เนี่ยเราทำความดีเพียงพอแล้วหรือยังที่จะไปเป็นเสบียงนำพาเราไปหากเราต้องหมดลมหายใจจากโลกใบนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยความดีที่พี่บอกมดดำเสมอไง
โอ้
อืม
เออ
ทานศีลภาวนา มดดำทำทานมาเยอะ
อืม
ศีลห้า
รักษากันได้หรือยัง
มีไหมเออ
ใช่มดดำก็บอกพี่ว่ารักษาได้แต่จะมีแค่บางข้อกุจุกกระจิกกระจิกกระจิกอย่างนี้เท่านั้นเองใช่ไหมล่ะ
เออ เออฉันไม่น่าจะเยอะนะไอ้ศีลห้าไม่น่าจะได้เยอะ
ไม่แต่วันหนึ่งที่ฉันจะทำยังไงรู้ไหมตั้งแต่คุยกับนาง
ทำยังไง
วันหนึ่งอย่างน้อยเราทำความดีอย่างหนึ่ง
เอาแน่นอนดี
อ่ะใช่ใช่ถูกต้อง
อย่างเมื่อวานนี้ฉันบอกทำความดีไม่ได้กราบพ่อกราบเท้าพ่อ
เออ เออ
อ่ะ
ฉันถือว่าฉันทำความดีแล้ว
อันนี้ใช่ถูก
ถ้าได้นะ
วันหนึ่งวันนี้เช้ามา ฉันรู้สึกว่าฉันคิดถึงพ่อฉันขับรถไปหาพ่อไปกอดพ่อให้แน่นที่สุดหอมแก้มนั่นก็คือความดีของฉันแหละ
ก็ถือว่าใช่นะ
มดดำง่ายๆความดีไม่ได้ยากเลยแค่ยิ้มให้ใครสักคนด้วยความรู้สึกอยากยิ้มจริงๆอ่ะ
ใช่ เนาะ
หรืออนุโมทนาเวลาเขาทำบุญนั่นคือทำความดีแล้ว
ยิ้มเขา
เออหรือไม่โกรธเวลาที่คนอื่นเขามาโกรธเราแล้วเราก็คิดว่าเราไม่โกรธให้
นะ
ถูกต้อง
เขาก็ถือเป็นความดีแล้ว
ขับรถไปปุ๊บมีคนแบบเบียดเรา
อ่ะเชิญไปเถอะเชิญไป
เชิญไปเถอะโอ้ขอบคุณนะคะที่จะรีบเราจอดรถให้เขารีบไปอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็ถือว่าเป็นความดี
ก่อนที่เราจะเป็นรายการธรรมะกันมากกว่านี้
เป็นความดีอ่ะ
เชื่อไหมว่ากิ๊กมะเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นสายปาร์ตี้จนเกือบตายมาแล้ว
วาย ยังไงพี่
นี่
ก็กินเหล้าไง
ไง
ตอนนั้นปาร์ตี้ก็กินเหล้าทุกวันอะไรเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งไปถ่ายละครที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ต้องขับกลับมากรุงเทพเพราะว่ามีงานตอน
เออ อือหือ
7 โมงเช้า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะแล้วก็ขาซิ่ง
ค่ะ อืม
เราก็รู้สึกว่าชีวิตนี่มันเป็นของเราเรา control เราบังคับบัญชาทุกอย่างได้พอถึงเวลาปุ๊บเรากินเหล้าแล้วเราก็ไม่นอนแล้วเราก็ขับรถมาทีนี้เนี่ยบังเอิญว่าเส้นกาญจนบุรีตอนนั้นมันก็มืดมากแล้วมันก็เป็นไปเลนมาเลนเราก็กะจะแซงพอแซงปุ๊บ
เออ อืม
รถอีกฝั่งหนึ่งมันสวนกันมาอย่างเงี้ยคือนิดเดียวอะห่างกันนิดเดียวไม่งั้นคือประสานงา
เออ อ่ะเรารอดมาได้ยังไงอ่ะ
เขาก็หลบเขาหลบออก
เราก็เกือบตาย
เราก็เกือบตายคืออย่างเงี้ยนิดเดียวแล้วพอถึงเวลาพอขับสวนกันปุ๊บคือเห็นเลยว่าใจมันตกลงไปที่ตาตุ่มเป็นยังไงอะกี้คือแบบฟึบลงไปเลยแบบเฮ้ยนี่เรารอดตายอะ
อ๋อ เออ
อุ้ย
หลังจากนั้นก็คือดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังขับเร็วอยู่
เออนิดนึง ยังขับเร็วอยู่อ๋อ
แต่ทำให้เรารู้สึกว่าพวกเราไม่มีสติ
ใช่เราขาดสติทุกวันนี้เราไม่มีความสุขเพราะเราไม่มีสติเลยอ่ะ
เออ ใช่ เออถ้าเราคิดได้ว่าเออถ้าขับชนเนี่ย เหตุและผลคือมีแน่นอนถูกป่ะใครจะเสียใจบ้างเราจะเจ็บตัวแค่ไหน
ใช่ แต่เป็นวัยรุ่นมันไม่คิดไงกิ๊กพอ40ปุ๊บเป็นไงกิ๊กความเสื่อมของสังขารมันชัดเจนเนาะ
เออถูก เออใช
มันก็จะรู้สึกว่าเออจริงๆชีวิตนี้มันก็ไม่ใช่ของเราเราต้องดูแลสุขภาพ
่ ใช่ จริงสุขภาพมาอันดับหนึ่ง
ถูกต้อง
เนอะ
นั่นแหละอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง เราเข้าใจธรรมะ แต่ความจริงแล้วถ้าสมมติเราฟังเรื่องราวของเขาคิดว่าเขาเฉียดตายแล้วเข้าหาธรรมะผิดฮะ พี่กิ๊กเข้าหาธรรมะหันหาธรรมะเพราะหมอดู
เอาสิ
เชื่อหมอดูด้วย
โอ้เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเราก็เชื่อหมอดูสุดฤทธิ์
อ๋อ เออ
เอะอะเปิดไพ่เอะอะเปิดไพ่เอะอะ
โอ้ฉันเป็น
เปิดเองเลยเหรอ
โทรเช็ค
จริงเหรอเปิดเองเลยเหรอ
ไม่ก็เขามาที่กองถ่ายอะไรอย่างนี้ไปเสีย 300เปิดไพ่ยิปซีแหมชอบมาก
อ๋อ ก็ชอบ
ชอบมากแล้วตอนนั้นเนี่ยบังเอิญเรื่องของเรื่องคือถ่ายละครอยู่ค่ะเราก็มีเวลาว่างไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยไปเสียเงิน300ดูหมอ
มันเป็นยามว่างของกองถ่ายของเราอยู่แล้ว
เออ
ใช่พอเวลาถึงเวลาปุ๊บก็คือเขาก็บอกว่าเปิดออกมาเนี่ยจะเดินทางไกลเหรอคะก็บอกว่าจะเดินทางต่างประเทศค่ะจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ๋อ
อย่าไปเลยค่ะอาจจะไม่ได้กลับมา
เอา
อ้าวเฮ้ย <laughs> แล้วไม่ทักอย่างนี้เลยเนาะ
โอ้ก็เลยเปลี่ยนแผนเลยว่างานที่ลาไว้ยังลาเหมือนเดิมก็กลับไปถามแม่ว่าเอ๊ะ7
เออ
วันที่ว่างนี่ทำอะไรดีแม่ก็บอกไปปฏิบัติธรรมไปละเราก็ขนลุกซู่เลยไปปฏิบัติธรรมเหรอเคยไปมา1 ครั้งตอนอายุ19ไม่ประทับใจเลยตอนนี้23จะให้แบบปฏิบัติธรรมอีกก็ไม่อยากแต่กลัวแม่เสียใจ
เออ เออ
ก็เลยบอกว่าถ้ามีเวลาตรงกันก็ไปละกันนะถ้ามันตรงกับคอร์สมดดำเชื่อไหมธรรมะจัดสรรบุญจัดสรรไปเปิดตารางปฏิบัติธรรมปุ๊บมันตรงกันพอดีวันที่เราลาไว้ ก็เลยต้องไป
เออ
แล้วก็มาจนถึงวันเนี้ย
ก็เลยปฏิบัติ
วันนั้นยาว
ยาวเลย
มาตลอดเลย
มาจนถึงวันนี้ค่ะคือวันนั้นเป็นวันที่เราเข้าใจคอร์สนั้นเป็นคอร์สที่เราเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าถึงอยากให้เราปฏิบัติธรรมทำไมท่านถึงอยากให้เรารักษาศีลห้าทุกอย่างทำเพื่อตัวของเราเองทั้งนั้นเลยไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเลยนะ
เขาบอกสองอย่างที่มนุษย์ทำแล้วไม่มีใครเอาของเราไปได้คือหนึ่งบุญ สองคือออกกำลังกายและมีสติเวลาเราออกกำลังกายเราจะโฟกัสถูกต้องไหมเรามีสติเขาบอกไอ้นั่นแหละเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนใครทำใครได้
อืม อืม
คือบุญเนี่ยใครทำใครได้บาปใครทำใครได้
แล้วจริงไหมกิ๊กเวลาที่สมมติว่าใครเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมก็มักจะเห็นผี อยู่ตลอดเวลา
แล้วแต่อันนี้ใครเห็นผีเยอะนี่แสดงว่าญาติพี่น้องเยอะเพื่อนเยอะ
อ๋อ
เจ้ากรรมนายเวรเยอะ
เออ
คือเหมือนมันมีกรรมสัมพันธ์กันถึงได้เห็นผีเนี่ยถ้าตามหลักพระพุทธศาสนาเป็นภพภูมิไหนก็คือเปรตหรืออสุรกาย
เออ อ๋อ
คือกิ๊กต้องกิ๊กเข้าใจเรื่องวัฏฏะสงสารไหม
ไม่รู้จักหรอกนางไม่รู้จักนางไม่รู้จัก
พอเข้าใจนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเออ
ไม่31ภพภูมิ
นางไม่รู้ รู้เหรอตอนนี้ภพภูมิ
<laughs> แต่ก็รู้บ้างนิดหน่อย
รู้จักไหม มนุษย์นี่เป็นสุคติภูมิถูกไหม
เออ
จากมนุษย์ขึ้นไปเป็นเทวดา
เออ
พรหมอรูปพรหมอันนี้ก็คือเป็นสุคติภูมิที่จะได้รับผลบุญที่ทำมา
เออ อืม อือฮึ เออพอเริ่มล่างละ
ข้างล่างเนี่ยก็คือทุคติภูมิก็จะไล่ไปจากเดรัจฉาน
อืม
ก็คือพวกหมูหมากาไก่สัตว์ที่ไม่ลำตัวขนา
ต่อจากมนุษย์เลยใช่ไหมเออ
ดก็แกนโลกใช่ไหมเดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยที่เรามีตาเนื้อเห็นได้แน่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือสัตว์เดรัจฉานถูกไหม
อืม เออ
หมูหมากาไก่จิ้งจกตุ๊กแกงูเงี้ยวสัตว์ทุกประเภท
อ่าฮะ
ที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะอยู่บนฟ้าอยู่บนดินอยู่บนอากาศอยู่ใต้ดินอยู่ใต้น้ำก็คือเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดื
อือฮึ อ ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผีถามว่าผีเนี่ยคนปฏิบัติธรรมเห็นมีโอกาสจะเห็นไหมก็มีค่ะก็แล้วแต่ว่าญาติใครพี่น้องใคร
อืมอืมอืม
แล้วอย่างกี้เคยเห็นผีไหม
จะมา มีสิเคยเห็นเคยเห็น
อ๋อเคยเห็นเหรอเห็นออบที่แบบว่าเด็ดสุดเลยที่แบบจังๆแล้วดูน่ากลัวสุดเลย
เด็ดสุดคือตอนไปปฏิบัติธรรมที่ลำปาง
เออ
นอนกุฏิละ1 คนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่7คืนที่7ของการปฏิบัติธรรม
อืม
พระอาจารย์ท่านก็จะให้อธิษฐานจิตว่าเนี่ยบุญที่เราทำมาทุกอย่างเนี่ยขอส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วคืนนั้นเป็นคืนที่ไม่ให้โยคีนอนเลย
คืออะไรโยคี
ก็คือผู้ปฏิบัติธรรม
อ๋อเขาเรียกโยค
แปลว่าผู้เพ่งเพียรเผากิเลสแปลว่าโยคี
ี
อ๋อ
นะคะก็ไม่ให้โยคีนอนก็คือจะแบบจะพิงได้อะไรได้ก็คือต้องแบบฟุบเอาห้ามแต่ห้ามหลังเนี่ยลงไปนอนราบ
ห้าม ห้ามสบายอ่ะ
ห้ามสบายแบ้บนั้นนะคะเสร็จปุ๊บก็
โอ ย
ไปหน่อยไหมล่ะ
ไม่ก็ดูถ้าจะไม่ค่อยไหวนะ ดูจะไม่รอดนะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้คืนนั้นมันเป็นคืนสุดท้ายใช่ไหมคะ
อืม
ก็จำได้เลยว่าโหเราปฏิบัติมาทั้งวันเราก็เหนื่อยมากเลยมันพอมัน5
อืม
ทุ่มปุ๊บมันก็เริ่มเพลียเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะของีบสักนิดนึงเหมือนกับขอพักตาอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าตัวเองง่วงมากเหมือนกันก็เลยลงไปฟุบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอฟุบไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนมาตีประตูปักปักปัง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 
อุ้ย
อ๋อ
เราก็แบบเฮ้ยพระอาจารย์มาตีเหรอเลยคืองงแบบงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเสียงมันดังมากกิ๊กก็เลยหันลืมตาขึ้นมาแล้วก็มาดูนาฬิกา
อืม
5:06 น.แต่คือตอนนั้นบอกเลยว่าไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าง่วง
เออ
เพลีย พอได้ยินเสียงปุ๊บก็ลงไปฟุบต่อไม่กลัวนะไม่กลัวเสร็จปุ๊บหลังจากที่เขาตีประตูปัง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 เราไม่ได้เปิดประตูใช่ไหมคะก็มีเสียงเหมือนเขาเอาเหล็กอะ
เออ เออ
มาลูดตรง เหล็กดัดนะ
อ๋อเหล็กดัด
เหล็กดัด
เลื่อยเหรอ
ไม่ใช่มาเลื่อยไม่ใช่เลื่อยนะแต่เหมือนเอาไม้เอาเหล็ก
เอาเหล็กมาโดนกับเหล็ก
มาโดนกับเหล็กอะแล้วก็
เออ
กึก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 
เออเออเออ
แล้วก็เลยมาที่หน้าประตูกึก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 แล้วก็ไปต่อด้านข้างอีกกึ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 ก
นานด้วย
นานแต่ตอนนั้นบอกเลยว่าไม่ได้กลัวใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า
เออ
ง่วงเพลียก็เลยฟุบลงไปตรงนั้นแล้วสักพักเสียงมันก็หายไปพอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาเราก็งงมากว่าเมื่อคืนเราได้ยินเสียงอะไรมีใครมาเคาะประตูเราไหมเราก็เลยไปถามโยคีหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่มีกุฏิอยู่ใกล้ๆเราบังเอิญมีรุ่นพี่คนหนึ่งไปด้วยกันเขาอยู่กุฏิข้างกิ๊กเลยเขาบอกกิ๊กเมื่อคืนน่ะพี่อะส่งบุญให้กิ๊กตลอดเลยนะหวังว่ากิ๊กจะไม่ออกมาเปิดประตูคือเขาอะนั่งสมาธิหันมาทางหน้ากุฏิกิ๊กและในขณะที่เขาได้ยินเสียงทุกอย่างที่กิ๊กได้ยินแล้วเขาบอกว่าในขณะที่ได้ยินเสียงเคาะประตูแรกอะ
ง่วง
เขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดแบบเหนือเหนือเลยทางเหนือมาไม่มีหัว
เออ
แล้วลอยมา
มีแต่ตัว
ว้าย
ลอยมาอยู่หน้ากุฏิกิ๊กแล้วเขาก็พยายามแผ่เมตตาบอกกิ๊กอย่าเปิดนะกิ๊กอย่าเปิดนะกิ๊กอย่าเปิดดูสิ
ดีนะฉันเหนื่อย <laughs> ฉันง่วง
คือฉันไม่กลัวเลยฉันกลัว
เออดีนะฉันง่วง
นั่นแหละนั่นคือครั้งแรกที่แบบเจอแบ
ได้รู้สึกว่าใช่เลย
บว่าจะๆแล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเสียงที่ดังอะไรขนาดนั้นนะคะ
แต่ก็ไม่ใช่แค่นี้เพราะว่าฉันได้ข่าวมาว่านางเคยเจอเปรตมาแล้วด้วย
ฮะ
เปรตมีจริงๆใช่ไหม
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิดเชิญ